กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับผมวันนี้ครับเราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ เดี๋ยววันแรกนะครับผมเราจะ สร้างที่พักก่อนนะครับที่พักของเราก็จะเป็น ริมน้ำแบบนี้เลยทุกคนตัวอะไรอ่ะ หมาเหรอ มันจะหลบเรานะ เดี๋ยวเราจะสร้างที่พักตรงนี้ โอเคตรงริมน้ำเลยนะ ผู้ชม นี่ ก็จะเป็นวันแรกของเรานะ เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย นี่ทำเลของเราคือตรงนี้ โอเค เราจะปรับพื้นตรงนี้นะเราจะใส่นี่เข้าไป เป็นพื้นสีชมพูไปเลย คุณผู้ชม นี่เราพังออกไปก่อน เราสร้างกำแพงไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็จะมืดแล้วนะ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่แล้ว นี่ แบบนี้เลยนะทุกคน เราจะกันด้านนี้ไว้ วิวของเรามองมาทางนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคุณผู้ชม วิวติดไหมเอ้ยตัวอะไร มีแกะด้วย นี่นะคุณผู้ชม เห็นไหม ผมมันใส่ใต้น้ำได้ด้วย นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับคุณผู้ชม ทางนี้ก็ เราจะเหลือไว้นะเพราะว่าเราจะออกไปทางนี้ ทางนี้เดี๋ยวเราไปหากระจกมาใส่ไม่รู้จะมีไหม ใกล้จะค่ำหรือยัง ไง ดูมองไปก็จะเป็นวิวแม่น้ำ โอเคเราจะขึ้นไป ข้างบนนี้เราจะเอาใส่เป็น สีชมพู สีนี้นะ โอเคคุณผู้ชม เอาตกขึ้นหน่อย แกะมีแกะด้วย เอาตกอีกแล้ว โอเคเอาพื้นสีชมพูเหมือนกัน ใส่พื้นไว้ก่อน นี่ออก ทับไปเลย คืออะไรอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP ต่อไปนะครับ